เราทั้งหลายตอนนี้พูดถึงเราละเราทั้งหลายไม่ได้รับวิญญาณของโลกหรือวิญญาณแห่งระบบโลกนี้แต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่เรา แล้วมีใครคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระเจ้าเอง และเราสามารถรับรู้ได้เมื่อเราอธิษฐานขอการสำแดงจากพระองค์พูดภาษาแปลกๆสิ่งเหล่านี้มันจะดึงขึ้นมา ข้อที่สิบสามบอกว่าคือสิ่งเหล่านั้นที่เราได้กล่าวด้วยถ้อยคำซึ่งไม่ใช่ปัญญาของมนุษย์สอนไว้แต่ด้วยถ้อยคำซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงสั่งสอนซึ่งเปรียบเทียบกับสิ่งที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณคือเรื่องของวิญญาณก็ทุ่มพูดกับวิญญาณนะคะ แต่มนุษย์ธรรมดา คนที่อยู่ระดับคนธรรมดาในโลกนี้ไม่มีทาง จะรับสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าไม่ได้เพราะเขาเห็นเป็นสิ่งโง่เขลา เขาไม่สามารถเข้าใจได้เพราะว่าจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ ต้องสังเกตด้วยวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้น มนุษย์ฝ่ายวิญญาณเนี่ยสังเกตสิ่งสารพัดได้ แต่ไม่มีใครรู้จักใจคนนั้น เพราะว่าใครจะรู้จัก ใจของพระเจ้า ที่จะแนะนำสั่งสอนพระองค์แต่เรา มีใจของพระคริสต์ เห็นไหมคะ เพราะงั้นบางทีเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจทำเรื่องนี้อย่างเช่นคนละครึ่งเนี้ย คนละครึ่งคืออะไรคะก็ไปที่ร้านโอ้นี่แกแกล้งทำว่าซื้อก็แล้วกันนะคะแล้วก็ไอ้สามร้อยเนี่ยเอามาให้แค่สอง สองร้อยห้าสิบก็แล้วกันคือมีการโกงอย่างนี้เราเป็นคริสเตียนเราเราควรทำไหม ไม่ทำแน่นอนนะคะเมื่อเช้าก็มีคนหนึ่งนะก็บอกว่าเขาเรื่องไปเที่ยวนะคะเขาเรียกอะไรนะ ตอน เที่ยวด้วยกัน เออก็มีคนเนี่ยถึงเป็นเหมือนกับคนรู้จักเนี่ยบอกเลยเนี่ยนะให้ทำเรื่องเลยนะว่ามานอนกี่วันกี่วันแล้วก็จะทั้งหมดไม่จริงและจะได้มาสี่หมื่น มันก็มีแบบโรงแรมแพงไง แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องของเราบอกไม่ทำ เพราะมันไม่ใช่วิธีการของพระเจ้าเห็นไหมคะ โอ้สี่หมื่นน่าเอานะ แค่สองหมื่นก็เอาแล้ว ใช่ไหมแต่รู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเราถูกไม่ถูกกับพระเจ้า มันจะเข้ามาสวาปามทุกอย่างในชีวิตเราไปหมด เพราะว่าคำสาปแช่งมันจะเข้ามานะคะเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องเราต้องรู้ว่าอะไรมันใช่และอะไรไม่ใช่นะคะแล้วก็อย่าให้ระบบโลกเนี่ยมันคุมเรานะคะแล้วก็พระเจ้าเนี่ยพูดเอาไว้นะคะว่า ให้เราเนี่ย รู้จักกับพระเจ้าในฐานะพระบิดาพระเยซูคริสต์มาสอนเราให้รู้จักกับพระบิดาและถ้าเรารู้ว่าพระองค์เป็นพระบิดาเราจะมั่นคงในพระองค์และเราจะรู้ว่าพระเจ้ารักเรานะคะ